ครับวันนี้เราก็มาอยู่อยู่ใน map Mega Dropper part สามนะครับ วันนี้เรากะว่าจะใช้ part นี้เป็น part สุดท้ายนะครับ เพราะฉะนั้นพวกเราต้องผ่าน part นี้ให้ได้นะครับ
มาอยู่กับเจ้าเดิมอีกห้าทีวี สามด่านโคตรยากเลย พวกเราจะผ่านไหมเนี่ย
ถ้าไม่ผ่านก็มี part สี่ต่อแหละ หืม จำไว้เลย เข้าร่องแล้วจากนั้นค่อยชิดผนัง ผนังมุม มันจะชิดทันไหมไม่รู้ หืม เฮ้ย ต้อง เฮ้ย เกือบผ่าน แต่ว่าต้องโดดล่องตรงกลางว่ะ ไง เดี๋ยวเราลองลองกระโดดแบบนี้ เดี๋ยวเราจะลองกระโดดแบบให้เห็นหลังดูดีกว่าว่าจะผ่านไหม อืม ไม่ผ่านครับ
ผ่านแล้วผ่าน
ด่านที่สองก็เกือบผ่านว่ะ
ด่านที่แปดผ่าน
กดปุ่มยัง
ด่านแปดผ่าน กด
หืม ต้องเหยียบสลามบล็อก หาเอ้ย ก็นึกว่าเป็นน้ำซะอีก
เหลือสองด่าน
โอ้ย อ้าว อิด
โดดผิดโดด
สรุปง่ายๆเลยนะครับ ให้ชิดผะ ให้ชิดผนังแล้วค่อยเดินหน้า คิดว่านะ โอ้ย พอกันที ผมเริ่มหมดความอดทนแล้ว
ใจลงพร้อมกัน
อยู่หลุมไหนอ่ะ สาม สอง หนึ่ง โดด พอกันที ไอ้ด่านนี้ผมเริ่มหมดความอดทนแล้ว
ทำไมซ้ายมีรถ ไม่ไหวแล้ว
ผมจะทำการตัดต่อคลิปนะครับ มันยากเกินไป เดี๋ยวคลิปเยอะเกิน ตอนนี้เราก็ทำการผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราจะไปดูว่ามันจะให้รางวัลอะไร ให้อะไรมาน่ะ แครอทขอบคุณ ปะ
ใช้เวลาตั้งสามสิบนาที
เฮ้ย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  เฮ้ย ทำไมมันระเบิดวะ
จบอย่างนี้
ได้เวลาจบคลิปแล้ว ปะ ตอนนี้เราก็ทำการจบคลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ
จบอย่างนี้ ไปตายดี